สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแม่นแม่นฮะถ้าคุณชอบหวยเราคือเพื่อนกันฮะ อี พี นี้นะฮะหลักสิบบนสมาชิกขอมาอีกแล้วนะฮะหลังจากที่แอดได้ลงไปนะฮะสมาชิกก็บอกว่าแอดไม่ค่อยชอบตัวนี้เลยนะฮะ แอดมีอีกสักสูตรไหมนะฮะก็จัดกันไปนะมีฮะยังมีอีกเยอะนะฮะสำหรับสมาชิกที่อยากจะได้สูตรไหนเพิ่มเติมสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับหรือว่า อยากจะได้หลักไหนนะฮะอยากจะได้ชุดชนแบบไหนก็ลอง คอมเมนต์ใต้คลิปกันดูนะฮะ ติดค้างสมาชิกไว้ตรงสูตรชนเดี่ยวห้าสูตรนะฮะเดี๋ยว ไม่เกินวันสองวันเดี๋ยวอัดลงให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรหลักสิบสูตรนี้กันนะฮะสูตรหลักสิบเดินดีนะฮะเดินมาหกงวดเจ็ดงวดละเจ็ดงวดติดๆนะฮะสอง สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณเจ็ดงวดติดๆแล้วแหละนะฮะ แล้วงวดนี้ก็ได้หก เจ็ดนะ ฮะเพราะว่าแอดเอาไปทำชุดสามตัวตรงแล้วแต่ว่าแอดเอามาทำแยกหลักสิบนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณกันนะฮะงวดนี้ได้หกกับเจ็ดนะเจ็ดบอกแล้วว่าชนเยอะมากๆสมาชิกนะฮะงวดเนี้ยถ้าใครไม่มีเจ็ดบนเนี่ยโอ้ถือว่าพลาดมากนะฮะ วิธีการคำนวณนะครับเราจะใช้หลัก หน่วยนะฮะสามตัวบนนะฮะหรือว่าหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะฮะ บวกด้วยนะครับบวกด้วยคงที่สาม นะฮะ เท่ากับหกนะฮะ แค่นี้เองนะครับสูตรไม่ได้มีอะไรมากมายเลยสูตรมีแค่นี้นะฮะแค่นี้เลยนะครับ ก็จะได้งวดนี้เป็นหก อ่าตัวที่สองเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้เป็นเจ็ด นะฮะในงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าทับหกห้านะครับวิธีคิดวิธีคำนวณแค่นี้เองนะฮะ <laughs> ง่ายใช่ไหม <laughs> แต่ว่าความความด้วยด้วยความที่มันง่ายเนี่ยแต่ว่าเวลาที่มันเดินอ่ะมันเดินตรงๆเลยนะ เดินปักหลักเลยนะนะสมาชิกอีกหนึ่งสูตรนะฮะ ที่สมาชิกขอมาก็จัดกันให้นะฮะแล้วก็เอาไปพิจารณากันดูนะสมาชิก หกกับเจ็ดนะฮะ จะมาตัวไหนนะครับแต่ว่า แอดชอบเจ็ดนะฮะโดยส่วนตัวโดยส่วนตัวโดยส่วนตัวแอดชอบเจ็ดแล้วก็หวยงวดนี้ชนเจ็ดเยอะมากชนสามเยอะมากนะฮะแอด บอกไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชุดรวมสูตรนะครับสมาชิกอขอ สองตัวล่าง แอดก็ลงไปหลายสูตรแล้วนะนะครับแล้วก็ใครที่ติดตามเข้ามาใหม่นะขอแนะนำนิดนึงนะฮะขอแนะนำนิดนึงว่า ควรจะมีสูตรในใจของช่องสัก หนึ่งถึงสอง สูตรนะฮะแล้วก็ตามสูตรนั้นไปเรื่อยๆนะถึงว่ามันจะหลุดเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทิ้งมันนะฮะ คือถ้าสมาชิก มองสูตรหนึ่งสูตรสองนะฮะแต่ว่าเอ้ยสูตร A เข้าดีว่ะสูตร B เข้าดีว่ะเราไปตามสูตรนั้นได้ไหมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดงวดนั้นนะฮะถ้าเกิดงวดนั้น สูตรที่เราติดตามอยู่มันหลุดล่ะนะครับ จะทำยังไงนะครับแนวทางต่อไปก็คืออยากจะให้สมาชิกตามต่อไปนะครับอย่าไปเขวกับสูตรอื่นนะฮะควรจะมีในใจนะครับยึดมั่นในหลักของตัวเองก่อน <laughs> พูดจริงจังกันเลย <laughs> ไม่ได้จริงจังนะซีเรียสไม่ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ให้เกียรติให้อยากจะให้มีหลักในใจสักสองสามสูตรนะฮะแล้วก็ตามไปเรื่อยๆนะฮะดูสูตรอื่นประกอบนะฮะเดี๋ยวจะให้เอาให้ชื่นใจก็ดูสูตรที่มันชนชนกันหน่อยนะเฮ้ยสูตรนี้มันไปทำนองนี้ได้วะเฮ้ยสูตรนี้มันไปแบบนี้ได้วะก็ลองตามสูตรนั้นนะครับ หวยที่หลุดนะฮะสำหรับผมสโลแกนของของของช่องนี้เลยนะสูตรที่หลุดคือสูตรที่ต้องตามฮะสูตรที่หลุดคือสูตรที่ดีนะฮะเพราะว่ามันไม่มีสูตรไหนที่เดินอมตะหรอกไม่มีสูตรไหนที่เดินเข้าตลอดนะฮะมันต้องมีสูตรที่หลุดบ้างนะฮะเข้าบ้างปะปนกันไปนะฮะอัดก็เหมือนกันไม่สามารถที่จะทำหวยให้มันเข้าทุกสูตรได้นะครับเพราะว่า มันก็ต้องเป็นทางเลือกของสมาชิกกันนะฮะว่าแอดก็ทำเป็นเพียงแนวทางให้เป็นเพียงสถิติให้สมาชิกได้พิจารณากันนะฮะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะฮะแล้วมาลุ้นกันในวันที่หนึ่งนะฮะเดือนเก้า หกกับเจ็ดจะมาหลักสิบไหมอีกหนึ่งสูตรนะฮะฝากสมาชิกไว้ด้วย